สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเต้นรำทำครัวค่ะสวัสดีค่ะน้องเทียนค่ะ
สวัสดีครับพี่เมย์
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันก่อนนะคะ น้องเทียนบอกว่าน้องเทียนอยากจะกิน mashed potatoes
ถูกต้องครับ
สูตรของภัทรวรินทร์นะคะวันนี้ก็เลยตอบสนองให้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ
แต่กินกับมันบดก็ต้องนี่เนื้อ
ถูกต้อง อันนี้เป็นส่วนอะไรครับพี่เมย์
อันนี้ว่าเขาเรียกว่า strip loin
striploin
strip loin นะคะ
หรือว่าส่วนขานั่นเองใช่ไหมเอาไม่ใช่
ไม่ใช่ มาจากไหนอะเองไปยังไงไม่เคย
ก็พี่เมย์สอน ไม่
อย่าไปบอกใคร
striploin นี่คือส่วนไหนครับพี่เมย์
striploin ไม่รู้เหมือนกันเขาเขียนว่าอะไรในซูเปอร์เวลาซื้อเขาเขียนว่า striploin
อ้าว อ่าโอเค S T R I P L R O I N แค่นั้นเองโอเค
T L ถูกต้องนะคะสังเกตนะคะ
ครับ
มันจะมีไขมันที่ติดข้างๆนะคะ แล้วก็ตัวตรงระหว่างเนื้อเนี่ยไขมันไม่ค่อยเยอะนะคะ เวลาทอดเดี๋ยวทอดทั้งดุ้นนะคะ
อืม
แต่เวลาทานเนี่ยให้ตัดไขมันออกเพราะตรงนี้มันจะมีเอ็นนิดหนึ่งเห็นไหมเห็นเส้นเอ็นมันไหมเออ
ครับ ครับ ฮะ อร่อยสิฮะตรงเอ็นเนี่ย
เอ็นเนี่ยถ้าไปตุ๋นอร่อยก็เตี๋ยวเนื้อนะแซ่บอยู่นะอ่า
อ๋อแต่กับสเต็กมันจะทำให้
มันจะ
มันขัดขัดอืม
เมื่อยกรามเออมันจะเมื่อยกรามนิดนึงนะคะ
ครับผม
วันนี้นะคะก็จะทำ striploin นะคะกับ red wine sauce
ครับ
พร้อมทานกับ potato puree อ่า
ฟังดูดี
อ๋อดูไฮโซนะคะ
เริ่มต้นจากอะไรดีครับพี่เมย์
เริ่มจากปอกมันฝรั่งค่ะเป็นหน้าที่ที่แบบว่ายากมากนะคะ
ได้ครับโอ้ ได้ฮะ
ระหว่างที่น้องเทียนเขาปอกมันฝรั่งนะคะ เราจะเอาเนื้อ striploin จากบริษัทโจโคต้านะคะ มา ปรุงรส ง่ายๆเลยเกลือ อย่างนี้ แล้วก็พริกไทยดำพริกไทยดำข้าพเจ้าอยู่ไหน อืม และในกระทะร้อนๆที่เป็นตะแกรงตะแกรงนะคะเราก็จะใส่น้ำมันมะกอก พร้อมกับเนยนิดหนึ่งนะคะเพื่อความอ่ะ
ทำไมครับพี่เมย์ทำไมต้องใช้กับเนยจืด
ไม่งั้นถ้าน้ำมันอย่างเดียวก็ไม่หอมใช้เนยอย่างเดียวเนยก็จะไหม้นะคะแหมมาทดสอบพี่ใช่ไหมเนี่ยค่ะ
เปล่าผมลืมเลยแอบถาม
เชฟ ตอนนี้นะคะน้ำมันของเราก็ร้อนแล้วนะคะ ก็ใส่เนื้อลงไปเลย ไม่ อีกด้านหนึ่งก็อย่าลืมปรุง เกลือนะคะ แล้วก็ พริกไทย ถ้าเราอาตะแกรงไอกระทะเราไปตะแกรงตะแกรงนะคะ ไม่ต้องกลับด้านบ่อยๆนะคะ เราจะทอดให้มันเป็นเส้นสวยๆ เพราะฉะนั้นด้านละ ห้า นาทีพอนะคะ ระหว่างนั้นก็เอาน้ำนะคะ แล้วก็ใส่เกลือรอให้เดือด รอมันฝรั่งเพื่อที่จะต้มค่ะ
มาแล้วครับมันฝรั่ง
มันฝรั่งค่ะ
มาแล้วครับ
ยังไม่เดินทางมาค่ะ
กำลังมาครับ
โอเคมาแล้วนะคะ
หน้าตาสวยงามไหมฮะ
หน้าตาสวยงามใช้ได้
เฉือนนี้ออกไปเยอะมากครับ
โอเคทำไมมันเลือดลูกมันเล็กลงอะคะคราวนี้เราก็เอาไอ้ตรงดำๆที่
<laughs> ครับ
เอาออกนะคะ ตัดมันฝรั่งให้เป็นชิ้นให้เท่ากันนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ต้มลงไปในน้ำ
ครับ ต้มไปเลยไม่ทิ้งมันไว้เลยใช่ไหมฮะรอให้มันเละ
ทิ้งไว้เลย รอให้มันไม่ใช่เละให้มันสุก
ผมมีคำถามครับพี่เมย์
คำถามมีอยู่ว่า
คำถามมีอยู่ว่าอยากทราบว่าเนื้อเนี่ย
อืม
คือคราวที่แล้วผมเห็นพี่เมย์เอาไปทอดก่อนแล้วค่อยเอาไปอบ
อ่า ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดส่วนไหนฮะพี่เมย์ที่ควรจะ อบอย่างเดียวหรือทอดอย่างเดียวมีคำแนะนำไหมฮะ
อ่า เป็นคำถามที่ดี โอ้
เออมัน
เว้ย
มันเพิ่งถามนะ
เออเหมือนเพิ่งถามว่าเคยเจอคำถามนี้
เออ ครับ
ส่วนไหนที่ควรเอาไปอบนะคะ ส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าอ่า อ่าอ่าลอยเฉยๆก็คือสันในนะคะที่มันจะเป็นกลมๆ
ครับ ครับ
ถ้าเราได้ชิ้นหนาๆมาประมาณ สองนิ้วครึ่งนะคะ
ครับ
เราทอดข้างนอกให้เกรียมก่อน แล้วค่อยๆเอาไปอบ อันนี้เพราะมันเป็นส่วนเนื้อที่นุ่มที่สุดอบแล้วก็จะยังอร่อยนะคะ
ฮะ
หรือจะเป็นส่วนของริบอายที่ไขมันแทรกระหว่างเนื้อเยอะมากนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ควรอบได้นะคะ
อบได้
แต่ถ้าเป็น striploin นะคะ หรือเป็น loin ธรรมดานะคะ ไม่ควรอบเพราะว่าระหว่างเนื้อไม่ค่อยมีไขมันเท่าไหร่อบไปแล้วมันก็จะเหนียวเนาะ
ครับ เหนียว
นอกจากว่าเราอบไฟอ่อนๆช้าๆ
ฮะ
แล้วทำแบบ roast beef อย่างนี้ได้นะคะ
ฮะ แต่ถ้าไม่มั่นใจก็ทอดอย่างเดียว
ทอดอย่างเดียวก็พอแล้ว เพราะว่าเนื้อของเราไม่ได้หนาขนาดนั้นนะคะชิ้นละข้างหนึ่งห้านาทีก็เพียงพอแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ตอนแรกก็เปิดไฟสูงอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราหรี่ไฟนิดนึง
ฮะ
เพราะว่าเราไม่อยากให้ได้
นี่ก็ดูสุกครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ
ดูสุกครึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหม โอ้สีสวยสีสวยสีสวย
ไม่ใช่แค่สีครับกลิ่นก็มาฮะ
กลิ่นมาแล้วใช่ไหมอันนี้คือแค่เกลือกระเทียมแล้วก็เนยแค่นั้นเองนะคะ
ครับผม เกลือกระเทียม พี่เมย์เคยสอนบอกว่าถ้าเกิดเนื้อที่คุณภาพดีเนี่ยไม่ต้องมายุ่งกับมันเยอะ
ไม่ต้องมายุ่งกับมันเยอะเพราะ
แค่เกลือกระเทียมเอ้ยพริกกับพริกไทยแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่ถูกต้อง เพราะว่าวันนี้เราจะเน้นที่ซอสของเรานะคะ
ครับ
ซอสของเราทำง่ายมากก่อนแรกนะคะเราจะใช้หอมแดงนะคะ
ครับ
หอมแดง ซึ่งน้องเทียนจะปอกให้ท่านผู้ชมดูว่าน้องเทียนก็ปอกชำนาญมากค่ะ
ใช่ฮะ เออตอนนั้นพี่เมย์สอนปอกยังไงนะฮะ
อีเด็กบ้า
รอบรอบรอบที่ยี่สิบห้า
รอบที่สามสิบแปดแล้วนะคะ บางคนมันไม่เก็ตมันก็ไม่เก็ตจริงๆเนาะ
ฮะฮะคนเราถนัดไม่เหมือนกันนะฮะ
อ่าคน
ถ้าเกิดชาตินี้เราบอกว่าการเราไปเราไปสอนปลาว่าเอ้ยปีนต้นไม้เป็นสิ่งที่ดีเนี่ยปลาก็จะไม่รู้เลยว่าอ๋อจริงๆเนี่ยปลามันสามารถว่ายน้ำได้ก็น่าจะเป็น หลักตรรกะเดียวกันใช่ไหมฮะ
อืมเพราะฉะนั้นอย่าสอนเทียนนอนของข้าวได้ไหมเทียนนอนได้อย่างเดียวเออ
โอเค ไม่ใช่ อย่าสอนเทียนปลอกหัวหอมเราจะถนัดกับโภชนาการด้านอื่น
อ๋อโอเค ค่ะ อ๋อจะซอย
เดี๋ยวเอาที่ลับมีดให้ไหมฮะพี่เมย์
ไม่เป็นไรเทียนจะรับให้พี่เหรอ
ครับ
เสียวอยู่เหมือนกันนะคะไม่เป็นไรเราใช้แค่ครึ่งหัวนะคะอันนี้คือสำหรับ
อืม
serving หนึ่งท่านนะคะ
ครับผม หัวหอมแดงนะฮะ
ค่ะ
หรือว่า shallot
shallots ภาษาอังกฤษอ่า
เขาบอกว่าหอมแดงนะ
อ่า
ส่วนที่รับประทานประมาณหนึ่งร้อยกรัมเนี่ย
อ่า
จะมีน้ำเป็นส่วนประกอบเนี่ยถึงแปดสิบแปดกรัม
อ่า
ที่เหลือเนี่ยจะประกอบไปด้วยโปรตีน
อ่า โปรตีน
คาร์โบไฮเดรตใยอาหาร
มีค่ะ ไฟเบอร์
แคลเซียมฟอสฟอรัสวิตามินนะฮะเริ่มต้นด้วยวิตามิน
โอ้โห อ่า
เอ เลยฮะ
โอ้โห
ห้าหน่วยสากล
ห้าหน่วย
ต่อปริมาณหนึ่งร้อยกรัมนะฮะ
อืมอืม
แล้วก็มีวิตามิน บี
อืม
มีวิตามิน ซี
โอ้โห
อ่ะผมแปลให้เลยนะว่าจริงๆเนี่ยหอมแดงช่วย
อ่า ช่วยอะไร
สรรพคุณในเรื่อง
อืม
ของเอ่อแก้ท้องอืดแล้วก็ช่วยขับลม
อ๋อพวกคนที่แบบอึไม่ออก
แก้ ช่วยนะ
ท้องผูกก็กินเข้าไป
แก้ท้องอืดถูกต้องครับขับพยาธิช่วยให้ร่างกายอบอุ่น
อ๋อ ค่ะพยาธิแล้วหมากินได้ไหมหมาที่บ้านเป็นพยาธิ
อืมผม ไม่แน่ใจนะฮะ เท่าที่ทราบเนี่ยหมาห้ามกินช็อกโกแลตกับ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 อะไรนะ
หมาห้ามกินหอมใหญ่ห้ามกินกระเทียมห้ามกินช็อกโกแลตห้ามกินเห็ดแล้วก็ห้ามกินไอ้นี่มะเขือเทศ
พี่เมย์ดูจริงจังพูดจริงพูดเล่นเนี่ย
จริงๆเลี้ยงหมาอยู่จริงๆห้ามค่ะ
จริงๆเลยเหรอ มะเขือเทศก็ห้ามเหรอ เฮ้ยผมให้กินนะบางทีไม่รู้เรื่องเลย
ห้าม ห้ามห้ามให้หมากินมะเขือเทศ
มะเขือเทศ ไฟรอบไฟรอบไฟรอบ
ฮะ มะเขือเทศหอมใหญ่กระเทียมหอมใหญ่กระเทียมอ่าเห็ด
อื
อ่าเนี่ยค่ะพวกนี้ไม่ควรให้สุนัขรับประทานโอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็ทอด
ม
striploin ของเราได้
ครับ
อ่าประมาณนึงนะคะสีก็สวยเรียบร้อย
มันใช่แล้วว่าสีอะ
เราก็เอามาพักนะคะระหว่างนั้นนะคะเราจะมาทำซอสของเราใช้กระทะอันเดิมนะคะเติมเนยเข้าไปนะคะท่านผู้ชม
ครับ กลับมาที่หอมแดงใช่ไหมฮะ
อ่า แล้วก็กลับมาที่หอมแดงของเราที่มีคุณประโยชน์เยอะมาก
อืม อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำไมพี่เมย์ไม่ไม่ต้องล้างกระทะเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ไม่ต้องล้างกระทะเพราะว่าไอ้
โอ้ลืมลืม
จูสจูสอะจูสอะเขาเรียกจูส
นี่คือสิ่งส่วนที่สำคัญที่สุด
ใช่ไอ้พวกแบบ
คือน้ำของเนื้อที่มันออกมาจากการทอดใช่ไหมพี่เมย์
ใช่ แล้วไอ้เดี๋ยวเราขูดไอ้ที่ติดกับในก้นกระทะที่มันเป็นแบบ
ครับ
ไอ้เศษเนื้อที่ติดนั่นอะโอ้ยของดีทั้งนั้นเลยนะอ๋อ
ครับ อืมลองนึกภาพนะฮะไปตามร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยแล้วเวลามันมีพวกขอน้ำซุปแล้วเขาให้กระดูกหมูมาเนี่ยนี่อารมณ์เดียวกันนะฮะ
เออ เออ ประมาณนั้นอ่ะเสร็จแล้วเราจะใส่โรสแมรี่โรสแมรี่สดนะคะไม่มีสดก็ใช้
ครับโอ้หอมมาก กระป๋อง ไม่มีนะกระป๋องโรสแมรี่เนี่ยเล่นมุกขำขำเล่นมุกแค่นี้ขำอะโจ
เพราะฉันรู้เธอไม่ได้เล่นมุกเธอไม่รู้จริงๆ
แห้งไงฮะโรสแมรี่ไม่มีสดก็ใช้แห้ง
คุ้มใจเทียนมากอ่ะ
เล่นมุกไง
ไม่ หรอจริงเหรอหน้าเธอจริงใจ
เขินนะ พี่เมย์
เขินเป็นด้วยเหรอเรา
เขินครับ
เขินเป็นด้วยนะคะก็มีหอมแดงนะคะไปผัดกับเนยนะคะพร้อมกับโรสแมรี่สดนะคะเดี๋ยวก็เมื่อกี้นี้แอบปิดเตาไปไม่รู้ปิดไปทำไมเดี๋ยวเราจะมาเช็คนะคะ
ครับ ครับ
มันฝรั่งของเราสุกหรือไม่นะคะเราใช้มีดนะคะเราใช้มีดจิ้มลงไปอ่าถ้าตรงกลางของมันฝรั่งยังแข็งๆอยู่แสดงว่ายังไม่สุกดี
ครับ
อ่ะระหว่างนี้เราก็รอไปก่อนนะคะ
ตะกี้ฮะผมเห็น
เออ
iPad วางอยู่ตรงนี้ผมเลยหยิบขึ้นมาฮะ
อ๋อจริงเหรอโอ้ยเจ๋งเนาะไข่ลืมไหม
ครับ ผม บังเอิญใครไม่รู้ไปเปิดหน้านี้พอดี
เออว่า
ผมว่าน่าสนใจมากฮะ
อืมอ่านมา
มันเขาบอกว่า เขาจะพาไปรู้จักกับสเต็กชนิดต่างๆว่าเนื้อแต่ละส่วนเนี่ยส่วนไหนที่เขาเรียกว่า
อ่า อ่า
นิยมเอามาทำเป็นสเต็ก
ค่ะอืม
เริ่มต้นด้วยเซอร์ลอย
sirloin อ่า
เขาบอกว่าคำนี้เนี่ยคงคุ้นหูกันดีนะฮะ
อ่า
เซอร์ลอยเนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาไทยตรงตัว
ค่ะ
คือเนื้อสันนอกครับ
โอ้เนื้อสันนอก
เนื้อสันนอกเนี่ย คุณคุณลักษณะหรือว่าธรรมชาติของเขาเนี่ยจะมีความกรุบกรอบแบบเล็กน้อยฮะ
ค่ะ กรอบกรอบ
มีกล้ามเนื้ออยู่ด้วยเออเป็นส่วนที่วัวเนี่ยใช้กล้ามเนื้อเยอะลองนึกถึงกล้ามผู้ชายอะกล้ามกล้ามแมนๆมันจะกรุบกรุบกรอบกรอบ
อื ม กรอบอื ม ไม่เคยกินนะกล้ามอืม
ไม่เคยกิน
เพราะบางสามีมีแต่ไขมันอะ
อืม โอเคจบครับเรื่องเงียบเรื่องเงียบฮะโอเค โอ้เซอร์ลอยเนี่ยเนื้อ มีความ มีความเหนียวอยู่มาก อยู่บ้างไอ้
อ๋อ
ไปแล้วไปแล้วเนี่ยเจอมุกนี้ไปไม่ถูกเลย
striploin striploin
มาเลยมาเจอของเราเลย
striploin strip อะ strip อะ
ของเราเลยอันนี้อันนี้
อ่านิวยอร์กนิวยอร์ก striploin นะคะเราก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนระหว่างที่เทียนจะอ่านนะคะเราจะเติมไวน์แดงเข้าไปในซอสของเราก่อน
เฮ้ยผมเพิ่งรู้ โอเค
ว้าว ว้าวโอเคอ่ะต่อ
ต่อต่อต่อ
อืม
ผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ย striploin กับ
อืม
New York strip คือเหมือนกัน
อ่ะเหมือนกันใช่
เขาบอกว่า striploin หรือว่า New York strip เนี่ยเป็น
ค่ะ
เนื้อส่วนที่ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นเนื้อที่อร่อยที่สุด
จริงเหรอ
ใช่ครับเพราะว่ามันเนื้อสันส่วนที่ติดมัน
อืม
ทั้งเนี่ยมันจะนุ่ม
อืม
แบบ tenderloin แล้วก็ชุ่มฉ่ำไปในืตัว
อ ม
เนื้อส่วนนี้มีไม่มากครับ
อืม
คือวัวตัวหนึ่งเนี่ยจะมีเนื้อส่วนนี้ไม่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาไม่ต้องพูดถึงครับ
อืม ไม่มาก ก็แพงอยู่แล้วอืม
ถูก แพงครับแพง เนื้อชนิดนี้
นะคะก่อนที่เทียนจะเล่าอะไรต่อนะคะหลังจากเราเติมไวน์แดงในซอสนะคะเราจะใส่สต๊อกเนื้อหรือว่าน้ำซุปที่มาจากกระดูกเนื้อนะคะ
เฮ้ย ตื่นเต้นอ่ะเขาบอกว่าเนื้อชนิดนี้พี่เมย์
ค่ะว่า
เขาเรียกว่า Godfather of Steak
Godfather
วันนี้เราจะได้กิน Godfather of Steak
โอ้โห Godfather ภาคไหนวะ
โอ้โห
<laughs>
อารมณ์ดีนะฮะวันนี้เป็นคนอารมณ์ดีนะฮะ เดี๋ยวเราจะวาง iPad ไว้ที่เดิมนะฮะตรงที่เราเจอตะกี้
ภาคไหนอะเทียนเทียนอะ Godfather อะ
Godfather เหรอฮะ ถ้าเกิดตอนจบคลาสสิกก็ต้องภาคสามฮะ
อื
แล้วพี่เมย์ชอบภาคไหนครับ
ม ภาคที่มีหัวม้าวางบนเตียงอ่ะอืมภาคไหนอะ
อืมอันนั้นภาคห้าป่ะฮะ
เอาไม่เนี่ย
ภาคห้าป่ะ
มีเหรอไม่
มีอยู่สามภาคไม่ใช่เหรอครับภาคแรกหัวม้า
มีเหรอ เอาเหรอ ไม่รู้ ภาคแรกอะดิหัวม้าใช่ป่ะ
หัวม้าภาคแรกนะ แล้วเรากลับมาที่ไวน์ของเราดีกว่า
เอาไปกลับกลับมาที่ซอสของเราดีกว่านะคะเดี๋ยวเราไปไกลแล้วนะคะ
กลิ่น กลิ่นไวน์มันมาแล้วพี่เมย์
อ่า อย่าลืมนะคะทุกครั้งเวลาทำอาหารอย่าลืมชิมนะคะ
ครับ เป็นไง
ขี้ทำอ่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยไม่เคยอะไรพูดมาดีๆเออนะคะของเราก็นะคะหลังจากที่น้ำมัน
ไม่เคยไม่อร่อย
reduce ไปพักหนึ่งนะคะเราก็ออกจากไฟไม่
เราดูยังไงฮะว่าเรามันพร้อมแล้วมัน
คือที่เราชิมนะคะเราชิมแล้วรู้ว่าเห็นไหม
เข้าที่แล้ว
ว่าน้ำมันก็ไม่ได้ใสเกินเห็นป่ะมันก็มันก็ข้นพอดี
ฮะ ฮะ ฮะ
อันนี้เราก็พักไปก่อนนะคะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมตั้งใจดูนิดนึงเพราะว่า
ค่ะ
คือผมทานอาหารพี่เมย์มาหลายอย่างเนี่ย
คือว่า อ่า
ผมเชื่อว่า mashed potato เป็นอย่างหนึ่งที่ ผมติดใจฝีมือพี่เมย์อ่ะ
จริงปะ
มันไม่ใช่อาหารที่ทำง่ายนะฮะคือ mashed potato ใครก็ทำได้แต่จะหาคนที่ทำอร่อยเนี่ยไม่ง่ายนะฮะ
อันนี้อยากได้อะไรเทียนบอกมาเลยทีเดียว
ไม่ได้อยากได้อะไรครับแต่ผม
ทีเดียว
ผมผมลืมวิธีทำนะฮะผมก็เลยอยากจะนั่งดูอีกรอบอย่างตั้งใจ
เนี่ย ไอ้สิอ๋อ
เคล็ดลับคืออะไรครับพี่เมย์ mashed potato
เคล็ดลับคือนะคะเราใช้ครีมสดนะคะใส่เข้าไปในกระทะก่อนนะคะครีม
ครับ ครีมสด
แล้วก็เนยของเราเนี่ยจะต้องร้อน
พี่เมย์ฮะถ้าไม่มีครีมสดใช้อะไรแทนได้ไหม
ใช้วิปปิ้งครีม
วิปปิ้งครีม
นะฮะวิปปิ้งครีม
แต่ถ้ามีครีมสดใช้ครีมสดดีกว่า
ก็จะใช้ครีมสดดีกว่านะคะดีกว่าเยอะเลยนะคะแล้วก็ให้มันเดือด
ครับ ดูข้นๆแล้วนะ
ก็ ก็ร้อนนะคะเราก็เทเข้าไป
เทเข้าไปเลย
ทีละนิดลูกทีละนิดนะคะเสร็จแล้วก็เราจะใช้เครื่องอืดๆแบบ
ฮะระหว่างนี้แหละฮะ
โอ้
กระเด็นบ้างปะปราย
แบ่งแบ่งให้คนอื่น
ทำไมมันดูง่ายจังพี่เมย์
ง่ายมากแต่เคล็ดลับคือครีมแล้วก็เนยนะฮะต้องร้อน
ฮะ
โอเค
เครื่องแบบนี้จำเป็นมากในการทำ mashed potato นะฮะ
ค่ะแต่ว่าเราจะไม่อืดๆมากเกินไปไม่งั้นมันจะเหนียวแมชของเรา
จริงอีกอันนึงก็เอามาทำเป็นก้อยได้นะฮะ
ได้ข่าวว่าตัวฝั่งนู้นเขาเริ่มทำเป็นก้อยกันแล้ว
มันก็จะได้มีสองแบบนะครับเป็นฟิวชั่นฟิวชั่น
ใช่ไหม เสียดายไหมอะ นี่นะคะมันบดของเรา
ครับ
เสร็จแล้วเนื้อ มาแล้ว
ตรงนี้ใช่ไหมฮะที่พี่เมย์บอกให้เฉือนออกนิดนึง
ใช่แต่ว่าเฉือน หยิบใบไม้สำหรับเทียน
เฮ้ย ผมว่ามัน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 โอเคมากอะ มันสีมันใช่คุณผู้ชมดูสิฮะ กินกับข้าวเหนียวนะใช่เลย
ไม่ใช่อะเจียนน่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้โห ดูฝีมือการจัดการจัดจานของคุณภัทรวรินทร์เนี่ย
โอเค แล้วก็เสร็จแล้วซอสของเรานิดนึงนะคะ เลอะจานจนได้เลอะจานจนได้ขอทิชชู่
เกือบ โอเคฮะมาผม
ทิชชู่เทียนจ๋า
อันนี้มันเป็นงานที่ผมผมต้องช่วยฮะพี่เมย์ผมเป็นผู้ชายครับ
อ่าอ่าเจเช็ดจานเช็ดจานเดี๋ยวขอแต่งสุดท้ายด้วย parsley
medium rare ได้ไหมฮะ
แล้วทำไมที่นี่มันกระจายไปตรงเนี้ย
อันนี้ผมว่าผมไม่ได้ทำนะฮะดูกล้องย้อนหลังได้ฮะผมว่าผมไม่ได้ทำนะ
เทียนแน่เลย โอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะ striploin steak with potato puree red wine sauce เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
กิน
เอาค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ striploin steak red wine sauce potato puree ภายใน
ครับ
สิบ นาทีก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทโจโคต้านะคะสำหรับวัตถุดิบนะคะแล้วก็
ขอบคุณครับ สำหรับ Godfather of Steak
Godfather of Steak สำหรับวันนี้นะคะ
ครับ
นะคะตอนนี้ก็
ถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของรายการ
หาปอมทุกคนกินข้าวค่ะ
ทานข้าวครับ ใช้มือเลยแล้วกันนะ
จ้ะ เอาเลย
นะครับ
อ่าเอาเลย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 
และ
เอาละค่ะสำหรับช่วง Delight Me นะคะวันนี้ภัทรวรินทร์จะทำพาสต้า three cheese ให้กับท่านผู้ชมนะคะส่วนผสมมีนะคะเนยสดนะคะแล้วก็ชีสสามตัวมีพาร์เมซานกุเย และของโปรดนะคะอ่าบลูชีสนะคะรวมด้วยเซจนะคะเซจสดก่อนแรกนะคะเอากระทะมาตั้งไฟใส่เนย อืม นะคะระหว่างที่เรารออันนี้นะคะเราก็ต้มเส้นสปาเกตตี้ของเราอยู่ด้านหลังนะคะอย่าลืมให้เส้นของเราเป็น al dente นะคะ คราวนี้เราจะเอาใบเซจของเราลงไปในเนยนะคะเพื่อให้เนยของเราหอม อ่า เสร็จแล้วให้ใบเซจของเราทอดประมาณหนึ่งนะคะเอาออกจากเนยนะคะ อืม พักไว้ก่อนคราวนี้เดี๋ยวเรารอให้เส้นเราสุกก่อนนะคะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะเส้นของเราก็สุกกำลังดีนะคะเอาออกจาก เออ ชิวชิวเสร็จแล้วก็เอามาลงเข้าไปในเกลือเอ้ยเนยของเรานะคะ ปรุงรสด้วยเกลือนิดนึง นะคะใส่พาร์เมซานชีส แล้วก็ใส่กุเยนะคะ แล้วก็ คน เสร็จแล้วเอาจาน เราก็จะโรยหน้า ด้วยบลูชีส เป็นกลิ่นที่หอมที่สุดในโลก เสร็จแล้วก็วางใบเซจของเราที่เราทอดกรอบด้วยเนยมาเรียบร้อย ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะพาสต้า three cheese ค่ะ
เอาละพี่เมย์ตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาที่ผมรอคอย
ช่วงของ
เป็นไรฮะทำไมคลิปเป็นพิเศษมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับพี่เมย์ ฟู้ดแลบ
พูดแลบแล้วค่ะ
ฟู้ดแลบวันนี้ทำอะไรครับ
เอานะคะเดินเดินที่ผ่านมาพี่ทำอะไรก็ไม่รู้อะที่กินไม่ค่อยได้เดี๋ยวก็ทุเรียนเดี๋ยวก็บลูชีสวันนี้ก็เลยอยากจะทำอะไรที่อาจจะเป็นไปได้นะคะ
ครับ ฮะ อ่าเอาเป็นว่าพี่เมย์วิเคราะห์มาแล้วว่าน่าจะเป็นไปได้
อ่ะวิเคราะห์มาแล้วอาจจะเป็นไปได้ วันนี้พี่อยากจะทำซาลซ่า
ครับ
ซาลซ่าที่ทานกับขนมปังและนัชโชสเนี่ยแหละ
ก็ไม่แปลกนี่อาซอซ่า
ก็ไม่แปลกจะเขาส่วนมากก็ใช้มะเขือเทศกันใช่ปะแต่วันนี้มะเขือเทศมันออกเปรี้ยวๆวันนี้พี่ไม่ใช้มะเขือ
ครับ พริกด้วย
มะเขือเทศพี่อยากจะใช้แอปเปิลเขียว
แอปเปิลเขียว
เออ
เออ
แอปเปิลเขียวอ่ะ
ก็ก็ฟังดูเป็นไปได้นะ
เป็นไปได้ไหมเขียนว่าเป็นไปได้ไหม
ฮะ ผมว่าเป็นไปได้ฮะ
อ่ะแอปเปิลเขียวนะที่เราหั่นเต๋าเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ใส่กับพริกนะคะแล้วก็พี่ชอบใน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 ซาลซ่าพี่ชอบผักชีนะคะ
ครับ ผักชี ฮะ หั่นมะนาวให้ไหมฮะ
หั่นมะนาวให้แบบให้มันดีนิดนึงได้ป่ะเอาไม่ไม่ไม่แบบไม่ใช่แบบมะนาวที่กินกับ
เอาลูกใหญ่ไหมฮะ
เอ
ไอ้ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปิของเธอนะเออโอเค อ่ะ
อืมไม่ต้องใช้มีดนะ
อ่ะ อ่ะ ใช้มีดเล็กก็ได้ไหมหรือไม่ได้
มันไม่ค่อยคมอะฮะ
มันไม่ค่อยขมมีดพี่ไม่ขมเนี่ยนะ ใช่หรือ
เวลาคนบอกมีดไม่คมนี่มันเจ็บนะฮะ
มันเจ็บนะแล้วทำไมต้นหอมฉันมีแค่เนี้ยอ่ะมีแค่นี้ก็ใช้แค่นี้อ่ะต้นหอมนิดนึงเออฟุตแลบนะ
อย่าไปอะไรเยอะฟุตแลบ
อ่ะ
นี่ไม่คมจริงๆนะเนี่ย
อะไรอ่ะคมอ่ะใส่ต้นหอมไปหน่อย อ่ะบีบมะนาวบีบมะนาวบีบมะนาว อืม
พอไหมฮะ
อ่ะ อ่าแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะ
ครับ
อ่ะ
แค่นั้นเอง
อ่ะแล้วก็เนี่ยแหละซาลซ่าก็มีแค่นี้แหละชีวิต
คลุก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 
คลุกกันหน่อยคลุกกันหน่อยมันก็เหมือนแบบ Apple salsa นะคะ
ก็คือทุกอย่างเหมือนซอซ่าแต่แค่เปลี่ยน
ทุกอย่างเหมือนซาลซ่า
ใส่แอปเปิลเขียวเนี่ยลงไปแทน
แทนมะเขือเทศแค่นั้นเองนะคะก็ลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงหรือว่า
แค่นั้นเอง ครับ เรามีขนมปังกิตติมศักดิ์
กิตติมศักดิ์ที่แบบว่าทอดกรอบมา เราจะน่าจะเพื่อความอร่อยนิดนึงเราน่าจะใส่น้ำมันมะกอกบนขนมปังหน่อยนะคะ
อ่าให้มันมีแบบ
ให้มันแบบมี
ติดติด
มี moisture moisture อ่ะ
อ่ามันมีกาวนะฮะ
อ่ามีกาว
อืม
พูดพูดแล้วไม่ค่อย
คุณผู้ฟังดูว่าน่ากินใช่ไหมฮะโอเคมี moisture ก็ moisture ครับ
เออ เออโอเค มี moisture ไม่ใช่มีกาว โอเค Food Lab
ครับ
ก็คือ apple salsa
เสร็จแล้ว
ก็ เสร็จแล้ว
ง่ายๆฮะ
ง่ายๆ
แค่นี้เอง
แต่ใครจะกิน
ดูจากหน้าตาเนี่ย
อ่า
พี่เมย์ว่าเป็นไงเต็มสิบเอาไปเท่าไหร่
ดูดิ พี่ว่า ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า แต่กินได้
เอาเท่าไหร่เท่าไหร่ ดูหน้าตาเนี่ย
เจ็ด
ผมให้ ได้ก็เจ็ดอะจริงๆจะให้เยอะกว่านี้แต่ขนมปังมันไหม้ไปนิดนึง
เจ็ดเนาะ
แต่ตรงไปตรง
อ่ะใครจะลอง
อ้าวทุกครั้งเวลามี Food Lab เราต้องมีแขกกิตติมศักดิ์นะ
อ่ะ ไอ้แขกกินด้วยจากของเราวันนี้ขอเชิญ
ผมให้พี่เมย์เลือกเลย
โอ้ยน้องคนนี้นะเขาหายไปนานมากนะคะเขาไปคลอดลูกเออใช่
ครับ ครับ ครับคลอดลูก
เพราะฉะนั้นจะให้เขากินอะไรแบบแปลกไม่ได้เราต้องให้เขากินอะไรที่มีประโยชน์
เพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญครับ
น้องปลาค่ะ นะ
อ่า
นะคะน้องปลาคะอุ้ยแอปเปิลมันหล่นเอาน้องปลาอับอับอับปากอับปากอันนี้แอปเปิลนะคะกำลังให้นมลูกอยู่ใช่ไหม
ลางดีลางดีมา
ใช่ค่ะ
แอปเปิลนะคะดีกับนมของเรานะคะ
มีประโยชน์นะ
นมของน้องปลานะคะ มีประโยชน์แอปเปิลมีประโยชน์อ้าปากกว้างๆหรอ
ค่ะ ค่ะ
นั่นกว้างแล้วเหรอ
อืม
อืมเป็นไง
เอาไม่เคี้ยวอะพี่
<laughs> เป็นไงฮะแต่ผมฟังเสียงนะเนี่ยกรอบนะ
มัน มันเข้าไหม
คือถ้าคนชอบทานเปรี้ยวเนี่ย
อ่า
ก็ยังพอได้
ครับ
มันเปรี้ยวอย่างเดียวเหรอ
มันมันเปรี้ยวแล้วมันจะออกแบบ
ไม่หอมเหรอ
หอมผักชีอะค่ะหอมผักชี
อ๋อ
ฮะ
แล้วมีแบบหอมพริกด้วย
แค่นั้น
อ๋อเปรี้ยวนำ
เข้ากับขนมปังปะ
เปรี้ยวนำ
โอเค
เอาเป็นว่าอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่คลอดลูกแล้วแต่เหมาะสำหรับคนแพ้ท้องอยู่ด้วยการกินอะไรเปรี้ยวๆ
อ๋อเพิ่งเพิ่ง ไป เออใช่ใช่เขาได้เองท้องนะเดี๋ยวข้าจะทำให้กินนะ
เอ อ เออ โอเค
ได้เลยพี่
ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ขอบคุณน้องปลามากนะน้องปลาไปหาผัวก่อนนะคะเดี๋ยวพี่ทำให้ใหม่เลยนะคะ
ยากอ่ะ
ขอบคุณปลาค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่าสำหรับวันนี้นะคะฟู้ดแลบของเราก็เอะไม่ผ่านนะคะทางที่ภัทรวรินทร์เขาคิดอยู่แล้วว่ามันก็น่าจะผ่านเชลองไหม
ไม่ผ่านครับ พี่เมย์ลองชิมเองก่อนไหมอาจจะผ่านสำหรับพี่เมย์ก็ได้นะ เป็นไงเปรี้ยวนำจริงไหม เดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงขอถามนิดนึงตอนแรกเนี่ยให้เจ็ดที่ดูหน้าตาไปเนี่ยแล้วพอชิมเข้าไปแล้วเนี่ยได้เท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่
หนึ่งครึ่งไหม
ได้ เดี๋ยวพี่ก่อน
มัน
ว่าว่าจะชิมสักหน่อยไม่ชิมแล้วหนึ่ง
ไม่ไม่คือมันคือมันอร่อยถึงถ้าแยกกินอ่ะก็คือคงอร่อยอ่ะแต่กินด้วยกันมันไม่ได้แอปเปิลกับขนมปัง
หนึ่ง อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
เขาไม่ได้ผลิตมาให้กินด้วยกัน
ครับ
นะคะอย่าไปลองไม่เข้ากันเหมือนกินกระดาษกับ
ครับ ไม่ต้องเสียเวลา
มะนาวนะคะอย่าเสียเวลาเลยนะคะวันนี้ฟู้ดแลบไม่ประสบความสำเร็จนะคะไม่เป็นไรนะคะสำหรับวันนี้เมกาเทียนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็เจอกันสัปดาห์หน้าในรายการเต้นรำทำครัวค่ะบ๊ายบายบาย
ไม่ผ่าน ครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอกินแต่แอปเปิลเขียวได้ไหม
ไม่ได้มันต้องกินทั้งชิ้น นี่ค่ะนี่กินทั้งชิ้นไปแล้วไม่ไปอัดยัดแล้วไปเลยยัดเอาไปเลย มันไม่ค่อยเข้ากันนะ มันไม่ได้แย่มันจะ มันแหละแหละมันไม่แหละแหละ เออมันแหละแหละ มันแหละแหละ มันแหละแหละ เออ นั่นแหละ
พูดไม่ถูกอ่ะ
มันไม่ถูกอ่ะมันไม่ใช่อะเคลียร์